สวดก่อนเสี่ยงโชค คาถาขอหวยขอโชคลาภ เสริมดวงรางวัลที่ 1 อาจหล่นทับ กลายเป็นเศรษฐีใหม่โดยไม่รู้ตัว นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สโตโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง คาถาสมปรารถนา อุปัฏเทระยะ อาจาริยะ สุวิชโย วิสุทธิเทวา ปสิทธิเม มหาพรหมา มหาเทวา รักขตุสัพพทา คาถาเสกเงินก่อนไปซื้อหวย มิเตพาหุ หติ อุอากะสะ คาถาขอหวย คาถาโชคลาภ โพธิมหิสกะ อิทิพุนะ อิทิสัตโต อิทิวายโย เอหิมะมะ นะกาโรโหติ สัมภโว คาถาขอหวย คาถาเสี่ยงโชค อินทยสัง เทวยสัง พรหมยสัง มหาพรหมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริสยสัง มหาปุริสยสัง จักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิวิชาจรณยสัง สัพพโลกาธิปติญาณยสัง สัพพโลกจริยญาณยสัง เอเตนะยะเสนะ เอเตนะ สัจจวจเนนะ มะมะสุวุวัตถิโหตุ ไมหังสวาหายะ มโนพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยถีทังหุรู หุรู สวาหายะ คาถาให้ถูกหวย อุเย อะเย อุอากาสะ คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิ มะมะ กุณเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สโตโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง คาถาสมปรารถนา อุปัตเทระยะ อาจาริยะ สุวิชโย วิสุทธิเทวา ปสิทธิเม มหาพรหมา มหาเทวา รักขตุสัพพทา คาถาเสกเงินก่อนไปซื้อหวย มิเตพาหุ หติ อุอากะสะ คาถาขอหวย คาถาโชคลาภ โพธิมหิสกะ อิทธิพุนะ อิทธิสัตโต อิทธิวายโย เอหิมะมะ นะกาโร โหติ สัมภโว คาถาขอหวย คาถาเสี่ยงโชค อินทยสัง เทวยสัง พรหมยสัง มหาพรหมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริสยสัง มหาปุริสยสัง จักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิวิชชาจรณยสัง สัพพโลกาธิปติญาณยสัง สัพพโลกจริยญาณยสัง เอเตนะยะเสนะ เอเตนะ สัจจวจเนนะ มะมะ สุวุวัตถิโหตุ ไมหัง สวาหายะ มโน พุทธัสสะ นะโม ธัมมัสสะ นะโม สังฆัสสะ เสยยถีทังหุรู หุรู สวาหายะ คาถาให้ถูกหวย อุเย อะเย อุอากาสะ คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิ มะมะ กุณเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สโตโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง คาถาสมปรารถนา อุปัตเทรยะ อาจาริยะ สุวิชโย วิสุทธิเทวา ปสิทธิเม มหาพรหมามหาเทวา รักขตุสัพพทา คาถาเสกเงินก่อนไปซื้อหวย มิเตพาหุหติ อุอากะสะ คาถาขอหวยคาถาโชคลาภ โพธิมหิสกะ อิทิพุนะ อิทิสัตโต อิทิวายโย เอหิมะมะ นะกาโรโหติสัมภโว คาถาขอหวยคาถาเสี่ยงโชค อินทยสัง เทวยสัง พรหมยสัง มหาพรหมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริสยสัง มหาปุริสยสัง จักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิวิชาจรณยสัง สัพพโลกาธิปติญาณยสัง สัพพโลกจริยญาณยสัง เอเตนะยะเสนะ เอเตนะ สัจจวจเนนะ มะมะสุวุวัตถิโหตุ ไมหังสวาหายะ มโนพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยถีทังหุรู หุรู สวาหายะ คาถาให้ถูกหวย อุเย อะเย อุอากาสะ คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สโตโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง คาถาสมปรารถนา อุปัตเทรยะ อาจาริยะ สุวิชโย วิสุทธิเทวา ปสิทธิเม มหาพรหมามหาเทวา รักขตุสัพพทา คาถาเสกเงินก่อนไปซื้อหวย มิเตพาหุหติ อุอากะสะ คาถาขอหวยคาถาโชคลาภ โพธิมหิสกะ อิทิพุนะ อิทิสัตโต อิทิวายโย เอหิมะมะ นะกาโรโหติ สัมภโว คาถาขอหวยคาถาเสี่ยงโชค อินทยสัง เทวยสัง พรหมยสัง มหาพรหมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริสยสัง มหาปุริสยสัง จักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิวิชาจรณยสัง สัพพโลกาธิปติญาณยสัง สัพพโลกจริยญาณยสัง เอเตนะยะเสนะ เอเตนะ สัจจวจเนนะ มะมะสุวุวัตถิโหตุ ไมหังสวาหายะ มโนพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยถีทังหุรูหุรู สวาหายะ คาถาให้ถูกหวย อุเย อะเย อุอากาสะ คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สโตโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง คาถาสมปรารถนา อุปัตเทระยะ อาจาริยะ สุวิชโย วิสุทธิเทวา ปสิทธิเม มหาพรหมามหาเทวา รักขตุสัพพทา คาถาเสกเงินก่อนไปซื้อหวย มิเตพาหุหติ อุอากะสะ คาถาขอหวยคาถาโชคลาภ โพธิมหิสกะ อิทิพุนะ อิทิสัตโต อิทิวายโย เอหิมะมะ นะกาโรโหติ สัมภโว คาถาขอหวยคาถาเสี่ยงโชค อินทยสัง เทวยสัง พรหมยสัง มหาพรหมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริสยสัง มหาปุริสยสัง จักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิวิชาจรณยสัง สัพพโลกาธิปติญาณยสัง สัพพโลกจริยญาณยสัง เอเตนะยะเสนะ เอเตนะ สัจจวจเนนะ มะมะสุวุวัตถิโหตุ ไมหังสวาหายะ มโนพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยถีทังหุรูหุรู สวาหายะ คาถาให้ถูกหวย อุเยอะเย อุอากาสะ คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง สหหวยยังเอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สโตโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง คาถาสมปรารถนา อุปัตเทระยะ อาจาริยะ สุวิชโย วิสุทธิเทวา ปสิทธิเม มหาพรหมามหาเทวา รักขตุสัพพทา คาถาเสกเงินก่อนไปซื้อหวย มิเตพาหุหติ อุอากะสะ คาถาขอหวยคาถาโชคลาภ โพธิมหิสกะ อิทิพุนะ อิทิสัตโต อิทิวายโย เอหิมะมะ นะกาโรโหติสัมภโว คาถาขอหวยคาถาเสี่ยงโชค อินทยสัง เทวยสัง พรหมยสัง มหาพรหมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริสยสัง มหาปุริสยสัง จักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิวิชาจรณยสัง สัพพโลกาธิปติญาณยสัง สัพพโลกจริยญาณยสัง เอเตนะยะเสนะ เอเตนะ สัจจวจเนนะ มะมะสุวุวัตถิโหตุ ไมหังสวาหายะ มโนพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยถีทังหุรู หุรู สวาหายะ คาถาให้ถูกหวย อุเย อะเย อุอากาสะ คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สโตโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง คาถาสมปรารถนา อุปัฏเทระยะ อาจาริยะ สุวิชโย วิสุทธิเทวา ปสิทธิเม มหาพรหมามหาเทวา รักขตุสัพพทา คาถาเสกเงินก่อนไปซื้อหวย มิเตพาหุ หติ อุอากะสะ คาถาขอหวยคาถาโชคลาภ โพธิมหิสกะ อิทิพุนะ อิทิสัตโต อิทิวายโย เอหิมะมะ นะกาโรโหติ สัมภโว คาถาขอหวยคาถาเสี่ยงโชค อินทยสัง เทวยสัง พรหมยสัง มหาพรหมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริสยสัง มหาปุริสยสัง จักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิวิชาจรณยสัง สัพพโลกาธิปติญาณยสัง สัพพโลกจริยญาณยสัง เอเตนะยะเสนะ เอเตนะ สัจจวจเนนะ มะมะสุวุวัตถิโหตุ ไมหังสวาหายะ มโนพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยถีทังหุรู หุรู สวาหายะ คาถาให้ถูกหวย อุเย อะเย อุอากาสะ คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สโตโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง คาถาสมปรารถนา อุปัตเทระยะ อาจาริยะ สุวิชโย วิสุทธิเทวา ปสิทธิเม มหาพรหมามหาเทวา รักขตุสัพพทา คาถาเสกเงินก่อนไปซื้อหวย มิเตพาหุ หติ อุอากะสะ คาถาขอหวยคาถาโชคลาภ โพธิมหิสกะ อิทิพุนะ อิทิสัตโต อิทิวายโย เอหิมะมะ นะกาโรโหติ สัมภโว คาถาขอหวยคาถาเสี่ยงโชค อินทยสัง เทวยสัง พรหมยสัง มหาพรหมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริสยสัง มหาปุริสยสัง จักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิวิชาจรณยสัง สัพพโลกาธิปติญาณยสัง สัพพโลกจริยญาณยสัง เอเตนะยะเสนะ เอเตนะ สัจจวจเนนะ มะมะสุวุวัตถิโหตุ ไมหังสวาหายะ มโนพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยยถีทังหุรู หุรู สวาหายะ คาถาให้ถูกหวย อุเย อะเย อุอากาสะ คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนสัจจัง จักขุวิญญาณัง สโตโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง คาถาสมปรารถนา อุปัฏเทรยะ อาจาริยะ สุวิชโย วิสุทธิเทวา ปสิทธิเม มหาพรหมามหาเทวา รักขตุสัพพทา คาถาเสกเงินก่อนไปซื้อหวย มิเตพาหุ หติ อุอากะสะ คาถาขอหวย คาถาโชคลาภ โพธิมหิสกะ อิทธิภุนะ อิทธิสัตโต อิทธิวาโย เอหิมะมะ นะกาโร โหติ สัมภโว คาถาขอหวย คาถาเสี่ยงโชค อินทยสัง เทวยสัง พรหมยสัง มหาพรหมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริสยสัง มหาปุริสยสัง จักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิวิชชาจรณยสัง สัพพโลกาธิปติญาณยสัง สัพพโลกจริยญาณยสัง เอเตนะยะเสนะ เอเตนะ สัจจวจเนนะ มะมะ สุวุวัฑฒิโหตุ ไมหัง สวาหายะ มโน พุทธัสสะ นะโม ธัมมัสสะ นะโม สังฆัสสะ เสยยถีทัง หุรู หุรู สวาหายะ คาถาให้ถูกหวย อุเย อะเย อุอากาสะ